ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
น้องเป็นสาวคนกันเลยยังบอกเคยมีแฟนบ้านอยู่แดน น้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนตะแคงยามเมื่อแรงฟันหวานจะมีชายใดละไพแน่ต้องการจะมีชายใดไพแน่ต้องการละไม่ปองน้องนั้นแม้นต้องการจะ สาววิสานบ้านป่าลาเช้าก็ไปทำนาคำแรงมาเงาหน่อย เห็นว่าน้องเป็นลาวเป็นสาวเมืองอีสานใจน้องนั้นเลื่อนลอยจงเอ็นดูแน่ได้ เด้อจงปลานีงน้องแน่จากหน่อยละหากน้องหอยบ่อยแล้วน้องคอยดีใจร้องได้ร้องมาเนอะใจดวงเดียวที่น้อง เปิดประตู พี่อย่ามองว่าน้องต่อย หากจะดำก็ดำแต่กาย สาววิสานมองเมื่อละนอนละเมื่อเมื่อคอยนั่งใจลอยคอยหายไอ้จึงบ่อยากจะบ่อยากมามันหมายคอยแรมปีละน้องอันนี้ยังไง คอยคอยคอยละน้องนะคอยจนนายบอกคิดละแกล้งแน่งนายหรือไอ้บ่อยากมาแล้ว ขอดูมือนักล่าฝันหน่อยนะ ดวงตะวันละเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายพาชีวิตนั้นก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลอง ลองดูเลยละฝูงนกกาเที่ยวหากินไปยังถิ่นแดนไกลสุดสายตา เหมือนย้ำเตือนว่าชีวิตล้วนเกิดมาสะแดงอาทางต่อสู้และเดินรนโอ้ชีวิตน่ามีอะไรตั้งเยอะ ไม่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะลามาในโยเมอ คนเป็นคนไม่ยอมปะปนด้วยชั่วดีในศักดิ์ศรีมีทั้งจนและร่ำรวยมีชีวิตและเป็นหนทางยังสุดสวยความผิดหวังเป็นแค่เรื่องธรรมดาฟ้าเบื้องบนละดินเบื้องล่างน้ำขวางกล้าข้ามไปเถิดไขว่คว้ายังใฝ่ฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่ อย่าปล่อยมันสร้างกระต่ายไปวันวันยังไงโอ้ชีวิต แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนนั่นคือความฝันอยู่ที่ใครจะลามันให้โยมือโอ้ชีวิตน่ามีอะไร ที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนนั่นคือความฝันอยู่ที่ใครจะลามันให้โยมือ มีคนอีสานลอยมาอยู่แถวนี้บ้านอ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ One, two, three, ไป สองมือชูมา โอ้ฮะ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  โอ้ฮะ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 โอ้ โอ้ย โอ้ละจะดอกละสะแบงละมาถึงปลายแรงก็รอก็ร้อยฝนละมาต้องละมาห้อยละก็ถึงเวลาขอฟ้าขอฝนนะคนละที่อยู่เมืองไกลละคิดถึงบ้านหมอละที่จากไปโดนโอ้ฮะโอ้ลาดอก ดินละยังโซนละตีตรงละยังโดนละตีตรงละยังโซนละตีตรง เฮาละยังเฮาดองดองละยังตุ่มอมละกันแน่นบุญใหญ่ คนละที่อยู่เมืองกรุงแล้วก็กลับไปยามกันบ้างเป็นไรโอ้ฮะโอ้ลาดอก ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความหลังที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจให้หายเด้อ หายได้คืนหวนมาแผ่นดินอีสานสองมือชูมาบุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบังไฟแล้วก็ให้ฝนมันตกวอนวอนฟ้าก็ให้ฝนมันตกตกแห้งแห้งให้บักแดงเต็มหน่วย โอ้อาโอ้อาโอ้ บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงก็มันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮาแล้วมาต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมาพนักงานเสือคลากลับคืนมาลงไม่ต้องสักทีโอ้อาโอ้อาโอ ขอเสียงคนไม่มีผัวหน่อยเลย ก็จังว่าสาวสำน้อยฝนกันในละคอยเจ้าบ่ตาละคิดทอดได้ละจนหัวใจปวดร้าว จักว่าเจ้าไปอยู่ใส่แล้วก็แห่บังไปอันไว้แล้วก็เราไปก่อนไอยังเฮาละละคิดฮอดเจ้าไอยังห้ำฮอนคิดฮอดเจ้า คิดถึงเจ้า คนบ้านเฮายกมือขึ้นมาสูงๆพี่น้องมาแล้ว ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความหลังที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจให้หาย เหนื่อย หายเหนื่อยคืนหวนมาแผ่นดินอีสาน จุดบังไฟแล้วขอให้ฝนมันตก ตกแข่งแงให้มักแกงเต็มหน่วยต้องอวยอวยให้มักอวยเต็มวีโออาโอ อาโอ บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮาละมาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงแล้วทำมันทุกเมืองโศกกลับบ้านเฮาละมาต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมาหมุนกันสึกคลากลับคืนมาลงไม่ต้องสักที ใครชูมือขอให้ได้ขอให้โดน โออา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 โอ โออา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 โอ โอ โสดหน้าตาดีส่งเสียงดังๆหนึ่งเชิญ สวัสดีครับผมพินผาแดงครับ ซื้อไหมซื้อมือนี่แหละ อยู่ตรงนี้ใครที่เคยถูกทอดทิ้งขอเสียงดังๆสักทีหน่อยเลย เป็นธรรมดาของชีวิตคู่นะครับไม่ว่าใครจะร่ำจะรวยจะสวยจะหล่อมาขนาดไหนก็ตามนะครับเมื่อชีวิตมันไปกันต่อไม่ได้ก็ต้องเลิกลากันไป คนที่เขาทิ้งเราไปอย่าไปสาปแช่งเขาเด้ออวยพรให้เขาไปเจอคนที่ดีเนาะ เจอคนดีก็ดีไป เจอคนจังไรก็สร้างแม่มัน เดี๋ยวจะพาพี่น้องเรียบด่วนไปทวงคำสัญญา คนสวยจ้า สวยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางไม้ ลูกเด็ก ส่งละก็ใส่ขึ้นเขินพระสวยเหลือเกินอยากใกล้ชิด แม่นเจ้าสิมีลูกติดนะก็บ่ได้ปิดนะก็พูด สวดทรง องค์เอ่ยเอ่ยอาลังงานสาง มักง่ายดี สนองวาสนา ของอายเนี่ยนะได้ไหมคนดีสิมีบุญบ่นอสาดนี้สิได้บายสีสู่วันรับนาร้องได้ร้องมาแล้วหลงรักเธอเข้าแล้วนะ หั วใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแบบ มือสอง ส่งเคราะห์พี่หน่อยน้องเนื้อเสียว่าเอาบุญ ก็หลงรักเธอเข้าแล้วนะ หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ก็ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแบบ มือสอง ส่งเคราะห์พี่หน่อยน้องนึกเสียว่า เอาบุญ เสียงมา มันตรอมมันตรมมันเจ็บระบมระทมระไทยมันอ่อนระทวยไปทางใจเมื่อผู้สาวว่าวที่เขาเลื่อนหอ เมื่อไฟในงานมันดังสถานจนหลังคาเฮือนคนอายสะทกอกสะเทือนมือนี่เส้นเขาแท้ๆแล้วเนาะ เขาคงสีคันเขาคงสีย่องกันกองอยเอาแต่สีเหตุกันโลดทอบ่อยากเห็นภาพที่บาดใจ มือสุขมือสันวันเอาบุญแน่เด้อซ้ำไว้ให้ขึ้นสวรรค์สันใดเอิ้นอายแน่เด้อยามเธอมีแหงชิดฮอดอายแน่เด้อยามเธอ และให้คิดฮอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแลงเอิ้นอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นสื่ออาย เบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหงยังไงนะเอิ้นอายแน่ ให้คิดฮอด คิดว่าได้แน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำคอ เอิ้นซื้อไอ้เบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง เรียกชื่อพี่ก้องเบาๆแน่เด้อพี่ก้องขา ยามเธอมีแหง หน้าตาดีแต่ไม่มีสามีส่งเสียงดังๆหนึ่งทีไว้เด้อ มีผู้ใดเรียนรามคือข่อยบ่เนี่ย มีบ่เรียนรามเหมือนกันนะครับ ตลาดเลียบด่วนนี่เป็นตลาดที่อยู่คู่กับพวกเราจริงๆนะวัยรุ่นยุค 90 เนาะ เดินตั้งนานมากนะครับ ไหนใครที่ไม่ค่อยได้กลับบ้านขอเสียงดังๆหน่อยเลย เป็นกำลังใจคนที่ไม่ค่อยได้กลับบ้านนะครับ ตั้งใจเรียนทำงานเก็บเงิน มีอะไรที่เพียงพอแล้วก็เมื่อบานเฮาหาพ่อหาแม่แล้วเนาะ ลืมอะไรก็ลืมได้ครับทุกคนครับขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนอย่าลืมหูดซิบครับ แต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งโตมาดแมนหุ่นละปานดาราโกสิบบ่หูดมาโซคือคักแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำมาผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำมาผู้สาวกางเกงใน โอ้ฮะโอ้ละนังกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายรุ่นละใส่แบบสบายแบบเปิดหน้าต่างมาพร้อมคงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อคงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อโอ้พอคุณรูปหล่อ ลืมหูดสิบ โอ้โหฮะโอละนะลืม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 หูดสิบลืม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 หูดสิบลืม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 หูดสิบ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 ลืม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 หูดสิบลืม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 หูดสิบลืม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 หูดสิบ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  ตี้ตะลี่ตี้หยุด แม่หางแม่หาง ปลื้มใจจังแล้วมาเจอแม่หางแล้วจะจังเต็มตาหล่อนนั้นนะอายุอาวัยและไม่เกิน22หน้าตาละท่าทางก็ได้แถมมีเสน่ห์เป็นของเจ้าของเดิมแล้วที่เคยครอบครองแล้วก็ปล่อยให้น้องแล้วมาได้ให้กัน
เจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
จำฉันและนะจ้าที่ใจมองใดแล้วก็โดวพันปืนไฟแล้วความไล่แหลกลานหน้าไฟหน้าพันความพันลายเดแม่ห้างมหาเสน่ห์จับว่าสาวๆนักเรียนมอ
แม่ห้างยังเจ้าเจ้ากว่าสาวๆ
ทุกคนชูมือคำเอ่ยนะเพราะว่าสาวแม่ห้างงานนางมีนาม ปีนี้นะอีลีเดอละสมผักกันนั่นพี่คือสิ่งที่พี่ต้องการละพอเคยถูกจอโดนไงมาหลายคนก็ตามสร้างแล้วก็มันบอกพังจังสร้างแล้วก็มันบอกห่างแล้วก็จังกระทอได้ทองพี่อยากคว้ามาชีวิตกับไม่ห่าง ต่ำไปใจละได้เคียงได้ไกลละได้พูดได้คุยเอาว่าสุยสุยนะประชมประทูนะก็โหเลยเนาะเนื้อเย็นละถึงละเป็นแม่ห่างก็พอได้ห่างคือกระทอประสบการณ์แล้วก็คงมากพอแล้วก็มีดีนอนแล้วก็เลยนิยม
นิยมนิยมพี่แสนนิยม
อยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากจองก็ไปคู่สร้างสมแม่ห่างนั้นเป็นสาวตาคมแล้วเป็นหนึ่งในล้านแล้วแล้วแก้วตาอะไรว่าไม่รักที่ผ่านมาไม่เป็นปัญหาได้เลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลย
คำเอ้ยโอว่าสาวแม่อังนางมีดัง มีดีนะอีลีเดอร์สมผักกัน นั่นปีละคือสิ่งที่พี่ต้องการละพอเคยถูก ถูก ถูก ถูกจอถูกจอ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  โดนไงมาหลายคนก็ตามสร้างแล้วก็มันบ่พังจังสร้างแล้วก็มันบ่ห่างแล้วก็จังกระทอได้ทองดีอยากเข้ามาชีวิตกับแม่ห่าง ขอเสียงคนอีสานบ้านเฮาหน่อยแล้ว อยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากจองไปคู่สร้างสมแม่ห่างนั้นเป็นสาวตาคมแล้วไปหนึ่งในล้านแล้วก็แล้วแก้วตาอะไรไม่รักที่ผ่านมาไม่เป็นปัญหาได้เลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลย
ทุกคนเตรียมตัวคำเบอร์นะโอวาซาวะแม่ห่างนั้นก็นางมีดาเมอมีดีนะอิลีเออสมผักการนะนั่นพี่คือสิ่งที่พี่ต้องการละพ่อเคยถูกจ่อถูกจ่อถูกจ่อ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 
<laughs>
เข้าที่น้องเข้าที่โดนไงมาหลายคนก็ทำสร้างแล้วก็มันบอกพังจังสร้างแล้วก็มันบอกห่างแล้วก็จังการคอได้ของดีอยากเข้ามาชีวิตกับแม่ห่าง หนุ่มสาวเรียบด่วนขอเสียงอีกที คำแก้วจ้า บ่มีหยังมาพังทลายความหังสองลงได้แม้นดินสลายยังมั่นคงคือจังตอนเริ่ม หากที่แลกด้วยแหกกดฟ้าถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติมความปวดร้าวสิเข้ามา หากที่แลกด้วยแหกกดฟ้าถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติมความปวดร้าวสิเข้ามาเสริม อยากเห็นทุกคนหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วเปิดแฟลชโบกมือสวยๆเก็บเป็นภาพความประทับใจด้วยกันนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตบันทึกภาพเหล่านี้แล้วก็จะลงโพสต์ใน เฟซส่วนตัวก้องห้วยไร่นะครับเราไปเก็บภาพด้วยกันนะไม่ต้องห่วงว่าไม่มีใครถ่ายวิดีโอให้นะฮะ ยกขึ้นมาสวยๆขออนุญาตทีมงานปิดไฟบนเวทีเลยครับทีมงานปิดไฟบนเวทีเลยครับเราจะเห็นดวงดาวของพี่ๆน้องๆชาวเลียบด่วนทุกคนนะครับ บ่มีหยังมาพัง แม้ดินสลายยังมั่นคงคือจังตอนเริ่ม หากที่แลกด้วยแหกกดฟ้าถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติมความปวดร้าวสิเข้ามาเสริม ต่อจากนี้สิคอยดูแลเจ้าให้ดีๆบ่ให้ผู้ใดเข้ามากำไกลในชีวิตเจ้า ทั้งที่ใจบ่เชื่อว่าความหักนั้นมีจริงอยู่บ่ แต่ก็งงชีวิตเจ้าของเป็นอย่างต้องมาดูแลคนคนหนึ่งที่เฮาบ่เคยรู้จักแต่หักไปเบิดทั้งใจหรือย้อนว่าเวรว่ากรรมอันใดเหตุให้เอาพอกัน แม้นสิย้อนกรรมย้อนเวรอันใด สิบ่ไปใส่ขอยืนข้างๆส่งเสียงดังๆให้กันและกันสักทีหน่อยเลย น่ารักมากๆเลย ขอบคุณมากครับจนกว่าจะพบกันใหม่สำหรับวันนี้ก้องห้วยไร่ขอกล่าวคำว่าบักเบิ้ลมันคือหมูมาเชื่อวะ3 ทุ่มกว่ายังเห็นเตะบอลอยู่ <laughs> มันลืมเหรอใครที่รู้จักมันหรือว่ามีเบอร์ส่วนตัวโทรเรียกให้หน่อย นะ ไหนใครมาเที่ยวกับเพื่อนขอดูมือสูงๆหน่อยแล้ว เพื่อนแท้จะคอยอยู่เคียงข้างกับเราตอนที่เราเหงาเราเศร้า แต่มีเพื่อนประเภทหนึ่งตกเย็นมาปั๊บชวนเราไปแดกแต่เหล้า รักษาเขาไว้ให้ดีนะ นั่นละเพื่อนโคตรแท้เลยล่ะสหาย ชอบบรรยากาศแห่งการได้ร่ำเมรัยร่วมวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุขใดไม่มีเปรียบปานอเลิศรสบรันดีน้ำแข็งโซดาเขาอารมณ์บันก็เปิดประตูสวรรค์ชั้นโซดาบันละแห่งมันเมาเมา เพื่อนกินหาง่ายแต่เพื่อนรู้ใจและนานๆเจออย่าเกรงใจโทรไอ้เกลอน้ำมีดีกรีเสือสต่อเราดื่มน้ำน้ำพันดื่มขวัญน้ำปอนเอื้อนลมชมดาวเอื้อนบางดวงละมารมเรามารมสมใจทุกคืนอารมณ์ไหนจ้า ในรถของแอลกอฮอล์ตัวเล็กยังเมาไม่พอแม้นมรณาเพราะเราหยิบยืนแต่ละสุนทรภูชิดบูรทังหยัดยืนอยากออกหรือคนเดินเดินอลวนเป็นตัวยืนและเสน่ห์ไม่ไร อแดดลมลมเท่าละมานั่งชนแก้วริมก็ไม่มีบรันดีสีทองก็มีบรันดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนช้ำและจะนำเราไป โอ้สบายเลย โอเค โอ้สบาย มือ
แล้วมึงเข้าใจความรู้สึกหรือยังฮะเวลาเห็ดกับน้องกับนงเห็ดปวดฉี่แล้วแวะฉี่แวะหยังนะ รู้หรือยังว่าเวลาร้องเพลงคนเดียวเวลาที่เราออกงานคู่แล้วเราร้องคนเดียวแล้ว
จักสีว่าใส่เจ้าของไงอย่างเนาะ
เวลาที่พี่ไม่มาคีผมรู้สึกยังไง พี่รู้เลยใช่ไหม
นี่แหละครับเขาเรียกว่าการแสดงครับ
ก้องห้วยไร่ร้องเพลงอะไรไปบ้างแล้วครับ